นี่เป็นอะไร
น่ากลัวน่ากลัวยี่กลัว
ไหวไหมแย้ม ไหวจ้ะรีบไปกันเถอะ
ตำนานผีชุดดำ ณ จังหวัดกาญจนบุรี ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน เมื่อหญิงชราคนหนึ่ง เล่นของแต่ไม่สำเร็จวิชา จึงโดนคุณไสยมนต์ดำย้อนกลับเข้าตัว ในทุกวันโกนและวันพระ ของจะถูกปล่อยออกมาตามสายลม จึงเป็นที่มาของคำว่า ลมเพลมพัด แย้มเป็นอะไร
อีช่วย มึงใช่ไหม จะมายุ่งกับเด็กทำไม มึงออกไป
ไอ้กระจอกไอ้หมอผีชั้นต่ำอย่ามาสู่รู้ กูไม่ได้ชื่อช่วย กูชื่อแย้ม
มึงเป็นใคร ออกไป ออกไปจากลูกกู
พ่อ นี่แย้มเองไงจ๊ะ ไม่มีตัวหลอกแล้ว ถ้าพ่อยิง แย้มตายหายจริงนะจ๊ะ
ไอ้ห่ามึงไม่ใช่ลูกกู ออกไป เฮียเฮียอย่าทำไมลูกเลยนะ ยอดยอด มาเอาพ่อออกไป
แม่ แย้มเจ็บ แม่ช่วยแย้มด้วย แย้มเจ็บ แม่จ๋า
องค์นะโมนะโมพุทธายะพุทธพุทธังจงออกไป
สีม่วงเหลืองไม่ขัดแย้งกับใคร รู้แพ้ชนะอภัย มีน้ำใจดังว่า โรงเรียนของเราวัดเขียนเขตเฟื่องการศึกษา ดอกตะแบกชูช่องามตา สถานศึกษาเรื่อง วัดเขียนเขต อยู่อย่างพอเพียงครูอาจารย์ยืนเคียงทุกคนรู้ในหน้าที่ ขยันเรียนเพียรทำดีมีคุณธรรมนำสังคมนี่คือคำขวัญ โรงเรียนวัดเขียนเขตดังว่า ขยัน อดทน ฝึกฝน พวกเราทุกคนหมั่นเพียรและรักการเรียนก้าวหน้า นี่คือโรงเรียน วัดเขียนเขตนำพา พัฒนาก้าวสู่สากล เป็นโรงเรียนของพวกเรา ทั้งเป็ดไม่และเต่า เรารักกันเข้มข้น เป็นโรงเรียนมองอยากเขียนบอกให้ทุกคนเพิ่มความรู้สู่เยาวชน พวกเราทุกคนภูมิใจ
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้แน่ในกลางใจนา
มึงทำไมน้องกูวะ ใครทำอะไรแย้มแย้มบอกพี่มา
พี่ยักษ์ แย้มไม่ไหวแล้ว แย้มคิดถึงพี่ยักษ์นะจ๊ะ
ถึงแม้เรื่องราวที่ผ่านมา ไม่มีทางย้อนคืนกลับไป แต่ในใจ ยังคิดถึงเธออยู่ อยากรู้ว่าเธอเป็นไง ยังเหมือนเดิมหรือว่าเปลี่ยนไป สายน้ำไม่ไหลคืนกลับมา เวลาไม่หมุนเดินกลับไป แต่ยังคงคิดถึงเธอคนเก่า คนนั้นที่เคย ในหัวใจของฉันยังเก็บไว้ ที่เดิมเธอกลับมา แค่อยากเห็นหน้าเธอ แค่อยากรู้ว่าเธอสบายดีใช่ไหม อาจเป็นแค่ครั้งเดียว ไม่มีครั้งต่อไป ที่ฉันจะได้เจอเธออีกครั้งก่อนที่
หยุดเวลา หยุดเวลา ใช้เวลาไปทั้งหมด 26 นาที 39 วินาทีนะครับ
26 นาที 39 วินาทีค่ะ ใช้เวลา